ำนักมันจะเป็นสูตรการรักษา แต่พวกเราต้องรู้จักพื้นฐานทั้งหมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปขึ้นโรคอีกทีนึง เดี๋ยวเรานวดเฉลยศักดิ์ค่อยไปกดจุดให้เขาก็ได้นะครับจุดไหนที่เขาเป็นเราค่อยไปแก้ให้เขา จับชีพจรก่อนนะครับ อย่าชิดมากจนเกินไปถ้าชิดลงไปหนึ่งหมอหลังโก่ง เราก็กะดูว่าประมาณไหนของเราดีนะครับนั่งคุกเข่า จริงๆการนั่งแบบนี้ก็ได้นั่งส้นเราเนี่ยครับแต่ถ้าอาจารย์แม่แกชอบให้นั่งแบบนี้ถ้าอาจารย์แม่มาเราก็อย่างนี้นะก็จะเป็นการ <laughs> จับชีพจรก่อนที่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บสัมผัสมือของเราก่อนใช้ปลายนิ้วทั้งสามเหมือนเดิมที่ด้านนิ้วโป้งนะครับ จับเสร็จแล้วเปิดประตูลม เปิดประตูลมของราชสำนักจะเปิดตรงกลางเลย ถ้าเฉลยศักดิ์จะเปิดขึ้นมาหน่อย อันนี้มีความแตกต่างจะเปิดตรงนี้ของเฉลยศักดิ์ของราชสำนักเปิดตรงนี้นะครับ หลอดเลือดที่วิ่งผ่านตรงนี้มันชื่อหลอดเลือด brachial artery เป็นหลอดเลือดแดงเหมือนกันครับที่ไปเลี้ยงแขน หลอดเลือดแดง brachial artery ปิดหลอดเลือดเอา ส้นมือของเรานี่แหละครับฝ่ามือของเรานี่แหละ ยังจับชีพจรอยู่นะเพราะเราจับไว้ต่อเนื่องเพราะอะไรเราจะได้รู้ว่าเราปิดหลอดเลือดถูกไหม ถ้าปิดถูกตรงที่เราจับชีพจรมันก็จะไม่ตุ๊บแล้ว
ไม่ตุ๊บ
ไม่ตุ๊บสัมผัสมือเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นท่าเดิมแขนตึงหน้าตรง แรกๆมันอาจจะฝืนตัวเองหน่อยแต่เป็นการที่เราทำแบบนี้มันก็ไม่โรคไม่เข้าหมอ เหมือนเราเล่นท่าแมวอยู่ตลอดเวลานะครับ เปิดประตูลมแขนไม่เกิน40วินาทีไม่เกิน20วินาทีนะครับโอเค20วินาที เขียนเพิ่มเติมเข้าไป นับ1ถึง20เวลาปล่อยก็ค่อยๆปล่อย
ไม่เกิน20 วินาที
1ถึง20ทำไหม จะร้อนถึงปลายนิ้ววูบลงมาที่ปลายนิ้วนะครับ ให้เลือดใหม่ไปเลี้ยงต่อไปก็มือคู่ หงายกดตรงข้อพับศอกเลย หมอดูบางครั้งเราอย่างที่บอกว่าเข่าของหมอเนี่ยอย่าไปชิดมากบางคนติดชิดแล้วต้องดูของตัวเองว่า เพื่อที่จะอะไรเราโน้มกดก่อนไปก่อนแล้วก็โน้มตัวไปใช้น้ำหนักตัวช่วยครับ เมื่อเราเล่นท่าแมวไปด้วยหลังก็ตรง คลาย แล้วก็ถ้าเป็นราชสำนักจะมีเส้นเดียวคือกึ่งกลางแขน มีเส้นเดียวเลยนะครับมีเส้นเดียวคือต่อเลยเรานวดต่อจากข้อพับศอก ไล่ไปที่สร้อยข้อมือเส้นสุดท้ายคือตรงนี้นะครับ